สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับโคมไฟหน้าของ อ่า Toyota Revo นะครับผมก็คือ Revo เดี๋ยวเท้าความนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน โคมไฟหน้า Revo นี้คือลูกค้าส่งมาจากเอ่อ ส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับผมก็คือเบิกโคมใหม่เลยนะครับผมมา อัปเกรดนะครับผมก็คือโคมเดิมเป็นจานฉายนะครับผมคราวนี้เนี่ยลูกค้า ประมาณว่า request ว่าอยากได้ฝาเหลี่ยมนะครับวันนี้ผมก็ จัดการให้เลยเป็นฝาเหลี่ยมเลยนะครับเนี่ยเป็นทรงเหลี่ยมให้นะครับ อ่าทรงเหลี่ยมให้แล้วก็ ติดตั้งโปรเจคเตอร์ลูกค้าเลือกวันนี้เนี่ยเป็นเลือกเป็นโปรเจคเตอร์เอ่อ Osram CBI Pro นะครับกับฝาเหลี่ยมตัวนี้นะ <coughs> เนี่ยฝาเหลี่ยม นะครับโปรเจคเตอร์จะเป็น Osram CBI Pro นะให้สังเกตนิดนึง เนี่ยด้านข้างจะเห็นนะครับว่าเขาจะสกรีนเป็นสกรีน เป็น Osram ทั้งสองข้างเลยนะครับผมนะโอเคนะ ตัวนี้เป็น CBI Pro นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก่อนก่อนเราจะดูอ่าเรื่องของแสงผมอยากให้ดูงานติดตั้งก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่างานติดตั้งสวยงาม เนียนตามาก นะครับ สวยงามเนียนตามากๆเลยกับฝาเหลี่ยมนะ เนี่ยครับ เพื่อฝาโคมเหลี่ยมนะครับผมฝาโปรเจคเตอร์เหลี่ยมไฟวงแหวนเหลี่ยมนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมสวยงามดูดีดูดีมากๆเลย ดูงานซีลโคมบ้าง ซีลโคมก็แน่นสนิทมิดชิดนะครับ นะครับแน่นสนิทมิดชิดเลยนะครับผมดูดี ดูเหมือนเดิมแหละนะครับเห็นไหม แน่นสนิทมิดชิดเลยนะครับผมสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องใช้คำว่าอะไรคือกังวลนะครับเรื่องของ เปิดคือ ต้องบอกอย่างนี้กันอธิบายอย่างนี้ครับว่าหลายคนไม่เข้าใจนะก็คือ หลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าไอเนี่ยคือซื้อยกโคมนะครับจริงๆแล้วเป็นการแต่งโคมเดิมนะครับ อ่าแต่งโคมเดิมว่าเอ้ย รถติดรถเนี่ยคือมาแล้วก็แกะออกนะครับเราต้องเปิดโคมออกแล้วก็ติดตั้งโปรเจคเตอร์ลงไปนะครับผมนี่คือการทำโคมเดิมนะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้โคมใหม่ทั้งชุดก็ได้เหมือนกันครับก็ขอแค่ สั่งนะครับ ทำการสั่งว่าเอ้ยผมจะได้อยากได้โคมใหม่ยกชุดครับรถผมรุ่นนี้รุ่นนี้ อ่าผมก็จะขอแบบว่าส่วนตัวผมผมจะบอกว่าเอ้ยงั้นผมขอค่าโคมมาก่อนนะคุณอยากได้โคมให้โคมเทียมว่ากันไปครับผมก็จะเบิกโคมมาทำให้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็วิดีโอ หลายๆรุ่นเนี่ย ผมก็ ทำให้ดูแล้วว่าเบิกเบิกโคมใหม่มาทำนะรุ่นนั้นรุ่นนี้มีกลับไปย้อนดูได้ครับวิดีโอผมมีหลายคันเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ที่โคมใหม่นะฮะ อืม แต่กรณีกรณีสับเนี่ยต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าถ้าผมเบิกโคมใหม่มาแล้วแล้วทำไว้ แล้วมีลูกค้ามาสับ มันก็มันก็ค่อนข้างสับยากนิดนึงนะต้องต้องเข้าใจว่า สภาพโคมของรถลูกค้าเนี่ยใช้งานมาแล้วแต่ผมเบิกโคมใหม่มาซึ่งความใสความอะไรมันก็ต่างกันดังนั้น มันก็จะสับกันลำบากนะครับเออถ้าผมถ้าผมทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ผมจะไปตั้งราคายังไงนะครับอะไรแบบนั้นนะฮะ จริงไหมอ่ะเออก็ต้องต้องตามนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครได้โคมใหม่ก็คือ เบิกโคมส่งมาเลยนะครับผมหรือจะให้ผมเบิกก็ได้ให้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คราคาร้านอะไรใกล้ๆบ้านนะครับผมให้นะฮะ ตามนี้แล้วกันเนาะโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับกับการงานซีลโคมนะครับ โอ้ดูอีกข้างครับ อีกข้างก็เช่นกันครับเห็นไหม แน่นสนิท แน่นแน่นเลยนะครับผมแน่นสนิทเลยนะฮะเห็นไหม ฟึบฟึบนะครับ แน่นสนิทมิดชิดเลยแล้วก็ที่สำคัญ ผมเทสน้ำเรียบร้อยครับก็คือ ตอนที่ผมประกอบเสร็จเนี่ย ผมก็เอาน้ำฉีดเลยนะครับผมน้ำฉีดฟูบฟูบลองเลยสองข้างเลยนะครับพอน้ำฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำไม่เข้า ก็คือไม่เข้าละนะครับผมแล้วก็ เข้าสู่ขั้นตอนการต่อไปเลยเช่นว่า เทสน้ำเสร็จแล้วก็เออเอาโคมมาเช็คดูทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จนมาถึงถ่ายรีวิวตอนนี้เลยนะครับ เนี่ยก็ดูดีสวยงามนะครับผม เทสน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่กังวลเรื่องของถ้ายัง เทสน้ำแล้วยังไงล่ะแล้วอะไรผมก็ยังมีประกันให้อีกนะครับอย่างเช่นว่า หลังจาก ติดตั้งไปแล้วเนี่ยรับประกันอีกหนึ่งปีเต็มครับว่าน้ำจะไม่เข้านะครับผมอ่านะครับถ้าน้ำเข้าก็กลับมาแก้ฟรีได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มาติดตั้งไฟกับผมนะครับเรื่องของโปรเจคเตอร์เลนนะ อ่าเรื่องของโปรเจคเตอร์เลนนะครับผมก็รับประกันน้ำเข้าให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ฟึบเนี่ยเห็นไหมงานติดตั้งสวยงามลงตัวมาก อันนี้เป็นแบบเป็น แหวกแนวหน่อยนะสำหรับฝาเหลี่ยมนะครับผมอ่าฝาโคมที่เป็นลูกค้า request มาเลยว่า ผม อยากได้ฝาโปรเจคเตอร์ที่เป็นทรงเหลี่ยมแล้วก็ไฟวงแหวนเป็นทรงเหลี่ยมนะครับเนี่ย ก็จัดให้นะครับผมจัดให้เลยนะครับ แต่ผมมองแล้วว่า <laughs> ผมว่าทรงกลมน่าสวยกว่านะ <laughs> ผมชอบทรงกลมมากกว่านะครับ เนี่ยครับสวยงามมากนะครับติดตั้งลงไปเรียบร้อย งานซีลโคมก็แน่นสนิทตามเดิมนะครับผมโอเค เรามาดูเรื่องของแสงกันบ้าง โอเคตัวนี้เป็นเจ้า Osram CBI Pro แต่ว่า เรื่องของไฟวงแหวนเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงครับว่าลูกค้าก็ request เช่นกันว่าอยากให้มันติดพร้อมไฟต่ำเลยว่าอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วผม ผมแนะนำไปแล้วนะหลายคนอาจจะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่นะครับผมเดี๋ยวผมผมอธิบายเรื่องของหลักการขั้นตอนไปหมดทุกอย่างแล้วแต่ลูกค้าเลือกที่จะแบบว่า ขอแล้วกันขอให้ติดพร้อมไฟต่ำนะครับผมงั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะปิดไฟครับพอเราเปิดไฟต่ำแล้วเนี่ย ไฟวงแหวนมาพร้อมกันกับไฟต่ำเลย ลูกค้าขอแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เนี่ยครับ ไฟวงแหวนเป็นทรงเหลี่ยม สวยงามลงตัวมากๆเลยเห็นไหมครับ ดูดีมาก position ลูกแก้วดีมากครับ ดีมากอยู่ตรงตรงตรงโคมพอดีเลยนะ เดี๋ยวผมเลื่อนกล้องนิดนึงรีกล้องก่อน ไม้กันสั่นผมห่วยห่วย <laughs> ห่วยมาก วิดีโอไหนก็บ่นให้ไม้กันสั่นนี่แหละ เห็นไหมครับ ติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัว position ลูกแก้วดีมาก ไฟวงแหวนสวยงามครับ เป็น LED นะครับผม ไปดูอีกข้างบ้าง <coughs> อีกข้างก็เช่นกันครับ เห็นไหม position ลูกแก้วดีมากนะครับผมเนี่ยสวยงามนะฮะเนี่ยปึ๊บ นะ กับโคมไฟหน้า Revo นะครับ แล้วก็ กับโคมฝาครอบโปรเจคเตอร์ที่เป็นทรงเหลี่ยมนะครับ พอเป็นทรงเหลี่ยมแล้วมันก็จะดูอีกเป็นอีกแบบมิติหนึ่งละกันนะครับผมถ้าเป็นทรงกลมก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าผมชอบทรงกลมมากกว่านะฮะ ฟึบเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปดูแสงกันบ้าง ดูหลังโคมแล้วกันนะ ขออนุญาตขยับมา ฟึบ แสงก็จะประมาณนี้ครับ Osram CBI Pro นะครับ วันนี้เราถอยมาไกลหน่อยเห็นไหม เพราะว่า เราไม่ไม่มีรถมานะครับ วันนี้ไม่มีตัวรถมีแค่โคมมานะครับ เนี่ยแสงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดู cut off ครับ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า cut off ของ Osram CBI Pro มันจะเป็นระบบสองชิป ช่วยกันส่องสว่างก็คือจะมี ชิป หกพัน เค ที่เป็นสีขาวนวล จะเป็น cut off สี blue อย่างนี้นะครับ ส่วนชิปตัว อีกตัวหนึ่งตัวรองเขาจะเป็นชิปน่าจะเป็นประมาณ ประมาณ สามพัน กว่า K นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสีเหลืองตัวนี้ผสมกันนะครับ ดังนั้นเวลาเราขับขี่เนี่ย เราจะเห็นแสงที่ได้เนี่ยประมาณ ห้าพันห้าร้อย เค นะครับ เมื่อแสงสองตัวนี้สองชิปนี้มันรวมกัน แสงที่เราได้ไฟหน้ามันจะเป็นประมาณ ห้าพันห้าร้อย เค นะครับ จาก Bi LED CBI Pro ตัวนี้นะครับ cut off คมชัดสวยงามนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการผสมสีเข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นก็ การใช้งานค่อนข้างที่จะครอบคลุมเรื่องของการผสมสีนะครับ เรื่องของบางคนแบบโอ้ยผมชอบแสงขาว แสงขาวก็มี หกพัน เค ที่เป็นชิปหลัก ผมชอบแสงเหลืองผสมด้วย ก็มีของชิปรองที่ผสมเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นก็สบายได้สบายใจนะครับ ได้ได้เรื่องของการผสมสีที่ ที่ลงตัวแล้วกันนะครับ กับ Osram CBI Pro ตัวนี้นะครับผม ความเข้มของแสงดีมาก สว่างมาก ชัดคมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสองชิปมารวมกันอีก ดังนั้นก็เรื่องของความสว่างเนี่ย เต็มกำลังแน่นอนนะครับ กับ Osram CBI Pro นะครับผม บอกเลยว่า โปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่แพ้ใครแน่ๆนะครับผมกับ Osram CBI Pro นะ โอเคแต่คราวนี้เรามาดูเรื่องของไฟสูงกันบ้าง ขออนุญาตวางกล้องก่อนแล้วกัน เพราะไฟสูงผมต้องต่อสายไฟนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมก็ต่อไฟสูงทั้งจากทั้งสองข้างแล้วก็จะเห็นว่าเป็นลูกไฟใหญ่ๆเห็นไหมครับ แรงพอสมควรนะเพราะมันสะท้อนอ่ากับสะท้อนกระดาษเนี่ยกลับมาที่ตรงนี้เข้ากล้องเลยเห็นไหมครับ เนี่ย แรงพอสมควรเลย แรงเลยแหละกับไฟสูงนะครับ เห็นไหมครับกับ Osram CBI Pro นะครับผมแล้วก็โอเคไหนๆได้มายืนข้างหลังโคมละดูตรงนี้นิดนึงแล้วกัน หลังโคมก็สวยงามดังเดิมนะครับ สวยงามดังเดิมยิงน็อตยิงอะไรทุกอย่างปกติหมดนะครับผมอีกข้างนึงแล้วกัน เห็นไหมยิงน็อตยิงอะไรทุกอย่างปกติหมดนะครับ ไม่ได้ผ่าโคมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมทุกอย่างเสื้อโคมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ เห็นไหมสวยงามดังเดิมนะครับ บอกเลยว่า <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะว่าโคมไฟหน้ารีโวปีนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ คือเปิดโคมยากมากๆนะครับ ผมขั้นตอนค่อนข้างลำบากและก็วุ่นวายมากนะครับผมอ่าฮะค่อนข้างแบบเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ กับโคมรีโวตัวนี้นะครับ แต่ก็ลูกค้าต้องการจัดให้นะครับผมเห็นไหมอพอกลับมาไฟต่ำยืนตรงนี้เดี๋ยวผมถอยหลังอีกนิดนึงให้เห็นโคมไฟด้วย โอเค พอยืนตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่าแสงไฟมันคมชัดมากๆเลย สว่างดูดีนะครับ สวยงาม แล้วก็เข้มมากๆเลยนะครับ กับแสงตัวนี้นะครับผม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับโคมไฟหน้ารีโวนะครับผมตัวจานฉาย ตัวนี้จะเป็นเป็นรีโวจานฉายนะครับ ก็คือเป็นของเดิมเป็นหลอด เอช สี่ มา แต่ลูกค้าอยากจะได้โปรเจคเตอร์ที่เป็น Osram CBI Pro ลูกค้าอันนี้ลูกค้าเลือกสเปคเองนะครับ ผมเป็นคนแค่แนะนำเฉยๆผมก็แนะนำว่ามีรุ่นนี้รุ่นนี้บ้างนะครับ ผมใส่รุ่นนี้รุ่นนี้ได้อ่าแล้วก็แนะนำไปนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น Osram CBI Pro นะครับผมแล้วก็ request ว่าอยากได้ไฟวงแหวนที่เป็นทรงเหลี่ยม ฝาครอบทรงเหลี่ยมเพื่อจะไม่ให้เหมือนใครนะครับ แล้วก็อยากได้ไฟวงแหวนที่ติดพร้อมกับไฟต่ำผมก็วายสายให้นะครับ ผมให้เป็นเป็นไฟวงแหวนที่ทำงานพร้อมไฟต่ำเลยนะครับผมดังนั้นก็จัดตามสั่งทุกอย่างครับ <laughs> จัดตามสั่งทุกอย่างอีกรอบหนึ่งนะ พอเราเปิดไฟต่ำปุ๊บไฟวงแหวนมาด้วยเห็นไหมครับ ปิดไฟต่ำเห็นไหมฮะเปิดไฟต่ำนะครับไฟวงแหวนมาด้วยคือตามลูกค้าสั่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโคมรีโวตัวนี้มันเป็นมี daylight และไฟหรี่ในตัวด้วยดังนั้นก็ทำงานแยกกันอิสระแล้วนะครับ นะเป็นยังไงบ้างครับกับกับโคมไฟที่ลูกค้าส่งมาอัปเกรดนะครับผมคือลูกค้าอยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลอยู่อุบลราชธานีนะครับห่างจากอุดรประมาณน่าจะห้าร้อยโลพอๆกับกรุงเทพนะครับ อืมก็ไม่เป็นอุปสรรคครับในการอัปเกรดไฟครับสามารถส่งโคมมาทำได้นะครับผม ส่งโคมไฟมาทำได้เช่นกันนะครับไม่ต้องเดินทางมาแต่ ผมในในใจลึกผมแล้วผมก็อยากให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยเดินทางมาน่าจะดีกว่านะอ่า ให้มาดู อยากให้มาเห็น มุมของการทำงานนะครับผมเรื่องของการลงรายละเอียดนะครับผมในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดโคมเรื่องของการติดตั้งโปรเจคเตอร์ผมอยากให้เจ้าของรถมาเห็นกับตาน่าจะดีที่สุดนะครับอืม อะไรแบบนั้นนะครับผมโอเคก็ เป็นยังไงบ้างครับกับกับโคมไฟหน้า Hilux Revo นะครับผมที่ลูกค้าส่งมานะครับผมอัปเกรดโปรเจคเตอร์เลนส์เดี๋ยวทวนสเปคนิดนึง โปรเจคเตอร์เลนส์เป็น Osram CBI Pro นะครับผมไฟวงแหวน Crystal LED ทรง บี เอ็ม นะครับผมเป็นฝาเหลี่ยม นะครับวันนี้ นะครับเห็นไหมสวยงามดูดีมากดูเนียนตามากครับ ดูสวยงามนะเออ นะ เห็นไหมครับดูสวยงามเนียนตามากดูดีนะครับผมติดตั้งเรียบร้อยสะอาดตานะครับ แล้วก็ซีลโคม แน่นสนิทแบบนี้เลยนะครับผม ที่สำคัญ ปิดโคมแน่นสนิทไม่พอผมยัง test น้ำแล้วนะครับผมอ่า test น้ำเรียบร้อยนะครับผมก็ อุ่นใจสบายใจแน่นอนนะครับอ่าถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากเอ่อแก้ปัญหาเรื่องของไฟหน้าไม่สว่างนะครับเรื่องของการ ที่โคมเหลืองหมองนะครับเรื่องของ ไฟหน้าไม่สว่างเรื่องของอะไรล่ะเรื่องของตกแต่งสวยงามนะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ นี่ ผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line ก็ลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับหรือว่าที่ ช่อง รายละเอียดของวิดีโอนะครับที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับของในช่อง YouTube นะครับผมก็ สำหรับคนที่อยากจะนำรถเข้ามาติดตั้งเนี่ยก็ เขาต้องใช้คำว่าอะไรคือ รบกวนนะครับผมช่วย นัดล่วงหน้ามัดจำนิดหน่อยนะครับผมต้องขอจริงๆ <laughs> นัดล่วงหน้ามัดจำนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะส่งส่งโคมมาเนี่ยก็ ก็เหมือนกันแม้ว่าจะไม่ได้มาแต่ก็ถ้าจะส่งโคมมาก็นัดนิดนึงนะครับผมผมไม่อยากให้ ให้ งานมันชนกันเพราะถ้างานมันชนกันการรอคอยมันต้องมีมาแน่ๆนะครับผม <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะนำรถเข้ามาติดตั้งเนี่ยก็ แบบเดียวกันเลยคือนัดล่วงหน้ามัดจำนิดหน่อยครับแล้วก็แจ้งรถแจ้งรุ่นมานะครับผมจะได้แนะนำว่ารถรุ่นนั้นเนี่ยเหมาะกับโปรเจคเตอร์ตัวไหนบ้างนะครับจะได้แนะนำว่า โปรเจคเตอร์เนี่ยไปดูรุ่นนี้รุ่นนี้มานะถ้าชอบรุ่นไหนก็เลือกไว้ในใจสัก สองสาม รุ่นนะครับผมจะได้ มีตัวเลือกด้วยนะครับผมกับรถรุ่นนั้นๆนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปพักแล้วครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปแพ็คโคมเนี่ย เพื่อที่ส่งกลับหาลูกค้านะครับผมแล้วเจอกันใหม่หน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับสวัสดีครับ